สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็จะ เป็นตอนที่ สิบสาม นะครับ มันจะต่อยอดจากตอนที่ สิบสอง นะครับ ที่ที่เราเกริ่นไว้ว่า ตัว eFin Stock Pickup เนี่ย จริงๆมันพอจะสแกน รูปทรง V-shape ได้แบบนี้ ดังนั้นเราก็เลยเอามาประยุกต์ใช้กับการสแกนแท่งเทียนนะครับ ไหนๆก็คุยเรื่องแท่งเทียนแล้วเนี่ย ก็จะขอนำนำเสนอข้อมูลที่ยังพอมี เกี่ยวกับเรื่องงานวิจัยแล้วก็การสแกนว่า ในมุมมองของตัว เอ บี แอล Research เนี่ย ถ้าจะมาสายแท่งเทียนเนี่ย จะต้องมีข้อควรระวังอะไร แล้วก็มี จุดเทคนิคอะไรที่จะพัฒนาฝีมือท่าน ถ้าท่านจะมาสายแท่งเทียนจริงๆ มีเครื่องมือใดบ้าง มี ข้อควรระวังอะไรบ้างมาดูกันนะครับ วัตถุประสงค์วิดีโอนี้อ่ะขอไปไวๆนะครับ คือคนเรามีไลฟ์สไตล์ต่างกัน มีเวลาทำการบ้านต่างกัน ดูจอจะดูก็ต่างกัน หน้าที่การงานจันทร์ถึงศุกร์ก็ต่างกัน เลยเป็นที่มาของระบบเทรด ตามไลฟ์สไตล์ที่ต่างกัน ดังนั้น วิดีโอนี้เนี่ย ถ้ามัน คลิกกับเครื่องมือของท่านไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือหลักเครื่องมือเสริมก็ลองเอามาฝึกฝนใช้ได้ บางทีอาจจะไม่เหมาะกับท่านเลยก็ได้ ก็รอวิดีโอหน้าต่อนะครับ มันจะทำไปเรื่อยๆอยู่แล้วโปรเจกต์นี้ วัตถุประสงค์ที่สองของวิดีโอนี้ก็คือว่าเป็นเกร็ดเสริมให้กับ นักเรียนสถาบัน เอ บี แอล Trading Research ที่เราก่อตั้งเข้ามาสู่ปีที่สิบนะครับ คลาสตอนนี้เราปรับเป็นออนไลน์หมดเลยนะครับ แล้วก็ จะได้แก่ ไอ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่เป็นมือใหม่ แล้วก็ Stream Trend and Sentiment Following ที่เป็นมือโปร แล้วมันไม่ใช่แค่การเรียนผ่านวิดีโอแล้วจบไม่ใช่เลย ก็คือจะมีการ สอบถามผ่าน ผ่าน ไลน์ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมีกลุ่ม ไลน์ คุยกันที่ไม่ชี้นำราคา คุยกันเรื่องทฤษฎีล้วนๆว่าตอนนี้ทฤษฎีไหนเหมาะกับตลาดหุ้นบ้าง แนะนำตัวนะครับ ผมสุภาพงศ์เป็นเทรดเดอร์นักเขียนเป็น Educator ให้กับหน่วยงานรัฐ หน่วยงานเอกชน แล้วก็ Facebook Live ต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่สามรายการด้วยกัน คำชี้แจงสำคัญมากก็คือการตัดสินใจลงทุนเป็นความรับผิดชอบของผู้ชมเองนะครับ แล้วก็วิดีโอนี้จัดทำเพื่อการศึกษาเท่านั้น เราเอาข้อมูลรายละเอียดต่างๆ เข้ามาบอกว่าตอนนี้องค์ความรู้ทางด้านแท่งเทียนอ่ะมันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ผม Supapong อี วี แอล Trading Research ไม่รับเทรดไม่รับระดมทุนใดๆทั้งนั้น ถ้าท่านจะฝากเงินเพื่อเทรดหุ้นไทยทีเฟกคริปโต ฝากเงินเข้ากองทุนสัญชาติไทยให้เขาเทรด เอาชื่อคนชื่อบริษัทไปเช็คได้ที่ เอส อี ซี Check First ครับ อี พี สิบสาม เนี้ยเราอยู่ตรงไหน ก็คือองค์ความรู้เราเอาไปใช้ตรงไหนได้บ้างนะ เนื่องด้วยว่ามันเป็นเรื่องของตัวแท่งเทียนเนี่ย เราก็สามารถเอาไปใช้ตั้งแต่การกลับตัวตรงนี้นะครับได้ แต่ต้องเป็นระดับระดับเอ่อเรียกว่า week ระดับ month อะไรเลยนะ ถ้าถ้าจะเป็นการ การกลับตัวของแท่งเทียนแบบนี้ แล้วก็เป็นแท่งเทียนที่กลับตัวสั้นๆแบบเนี้ยก็ได้ นี่นะครับ ที่เด้งป๊อกแป๊กไปมาแบบเนี้ย แล้วก็ รวมไปถึงการกลับตัวของแท่งเทียน แบบเป็น เป็น bearish แต่บทนี้เราจะจะเน้นที่ bullish นะครับส่วนมาก ถ้าท่านที่เข้ามาแล้วยังไม่เคยดู อี พี หนึ่งถึงสิบสอง ก็แนะนำให้กลับไปดูนะครับ เราจะพูดถึง Momentum Blueprint ทั้งหมด เนี่ยว่า Trade Setup ถ้าเราจะเซตขึ้นมามันจะเป็นยังไง อ่าทบทวนความรู้ของกราฟแท่งเทียนนะครับ กราฟแท่งเทียนมันเป็นอะไรที่เขียนกันเยอะมาก เยอะสุดๆ อ่า หนังสือก็มีอะไรก็มี แต่ถ้าตกผลึกมาให้ก็มันจะประกอบไปด้วย Open High Low Close ใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าวันไหนที่ ที่อ่า Open อยู่ข้างล่าง แล้วมันก็ อ่า ตลาดหุ้นไทยตอนเนี้ย อ่า ประมาณเก้าโมงสี่สิบห้าอะไรที่มันจะยึกยักยึกยักสะบัดทั้งวัน แล้วสุดท้ายอ่ะ ถ้าตลาดมันปิดอ่ะ ตอนเย็นอ่ะ ราคา ปิดมันสูงกว่าราคาเปิดอ่ะ แท่งเทียนตรงเนี้ยก็จะเป็นสีเขียว ส่วน High ก็เป็นไงครับ มันก็จะเป็นเรียกว่าตัว ไส้เทียนใช่ไหมครับ โลก็เป็นไส้เทียน มันก็จะได้แท่งเทียนมา แต่ถ้าเมื่อไหร่ Open กับ Close อ่ะ มันเท่ากัน มันก็จะไม่มีตัวแท่งเทียนให้เราเห็น มันก็จะเป็นแบบนี้ เป็นขีดแบบนี้ High Low ก็อย่างที่เห็นนี่ครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ อ่า ราคาเปิดมันอยู่ข้างบนเนี่ย เก้า สี่สิบห้า สิบโมงอะไรอยู่ข้างบนเนี่ย แล้วก็สี่โมงกว่าๆ สี่โมง เอ่อ สี่ครึ่งมันไปปิดข้างล่าง แท่งเทียนเนี่ยก็จะเป็นแท่งเทียนสีแดง อันนี้ก็จะเป็นองค์ความรู้ที่เบสิกทั่วไปนะครับสำหรับตัวแท่งเทียน ตัวนี้ อันนี้เป็นแท่งเทียนหนึ่งแท่ง ทีเนี้ยมันก็จะเริ่มเป็นการผสมแท่งเทียนขึ้นมา เอามาผสมกัน โดยการดูเป็นแพทเทิร์นต่างๆ อย่างเช่นวันวันจันทร์เนี่ยมันลง แต่วันวันอังคารอ่ะ มันไป เปิดข้างล่างให้เขาด่าตรงนี้ แต่ว่าสี่โมงครึ่งอ่ะ มันงัดขึ้นมาปิดสี่โมงครึ่งได้ ดังนั้น จากที่เศร้ามาเป็นสุข มาเป็นความสุขอย่างเงี้ย คนก็จะตีความว่าเฮ้ย อีกแท่งหนึ่งมันมีโอกาสขึ้นอย่างเงี้ย อ่า อีกกรณีหนึ่งวันจันทร์ลงมา แล้วก็อังคารมันเบรกไว้ เบรกการลงแบบนี้ คนก็อาจจะตีความว่าเฮ้ยมันจะขึ้น มันก็จะมีชื่อครับ เป็นชื่อของ pattern เนี่ย อย่างเช่น อ่า engulfing bullish engulfing อะไรอย่างเงี้ย อ่า อันนี้ก็จะมีชื่อของมัน เป็นฮารามิ อันนี้ก็จะมีชื่อของมัน อ่า อันนี้ ใน อันนี้เป็นในวันเนี่ยครับ ลงมาข้างล่างแล้วก็งัดขึ้นข้างบนแบบนี้ คนก็จะตีความว่าเฮ้ย อย่างนี้มันมีแรงสู้ฮึดขึ้นมานี่หว่า ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็น อันที่หนึ่ง อันที่สอง อันที่สามอ่ะ มันกลายเป็นว่า พอเราเอามา mix กันเนี่ย โอ้โห แท่งเทียนมัน มันมีเป็นร้อย pattern เลยครับ มันเลยได้แผ่น แผ่นโปสเตอร์ ที่หลายแห่งทำ เนี่ยมาแล้วก็ บางทีก็เอาติดฝาบ้านก็มียอดยอดฮิตเลย ติดฝาบ้านอะไรก็มี ทีเนี้ยผมจะเอาให้ดูว่า ในนับร้อย pattern น่ะ แท่งเทียนเนี่ย ทั้งการสอบ ตัว ซี เอ็ม ที สอบตัว ไอ เอฟ ที เอ หรือว่าสอบต่างๆอ่ะ เขา เขาไม่ได้บอกว่าคุณต้องท่องทั้งเป็นร้อยๆแท่งเทียนไม่ใช่ครับ นั่นเพราะอะไร ตัวองค์กรพวกนี้เขาก็มีงานวิจัยอยู่ว่าจริงๆอ่ะ ตัวแท่งเทียนอ่ะที่จะถ้าจะเอามาใช้จริงๆอ่ะมันมันมีไม่ถึงยี่สิบ pattern เท่านั้นที่ควรจะจำได้ ไม่ไม่จำเป็นต้องจำเป็นร้อยนะครับ ไม่จำเป็น อ่า อย่างเช่นเอาให้ดูอย่างเงี้ย อันนี้อยู่ใน Trading View นะครับ เราก็ใส่ ใส่ ใส่เครื่องมือเข้าไปได้แล้วฟรีด้วย มันก็จะขึ้นมาหมดเลยเห็นไหมครับว่าอ่ะอันนี้แท่งเทียนนี้เรียกแบบนี้นะ เรียกแบบนี้นะ ถ้าท่านดูท่านจะเอ๊ะว่าบางที เอ้ย มันเขียวนะ มันเขียวแบบเนี้ย เอาจริงมันก็ไม่ได้ขึ้นนี่ พวก bullish engulfing อะไรทั้งหลาย เห็นไหมครับ เนี่ย แต่มันแค่เป็นการถูกเรียก ถ้าใช้ในสถานการณ์แท่งเทียนล้วนๆแบบเนี้ย ไม่มี indicator อะไรมาเพิ่มเติมมาบอกเทรนด์ พอเราได้แบบนี้เนี่ย ของไทยก็มีงานวิจัยของสยามคอนนะครับ เรื่องความแม่นยำของแท่งเทียน ตัวนี้ท่านก็ไปดูได้ในในแมงเม่าคลับ แล้วท่านก็ search คำว่าแท่งเทียน ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ย สองแท่งเทียนน่ะ แล้วบอกว่าอีก อีกสักพักมันจะขึ้นเนี่ย อ้าว เอาเข้าจริง สองแท่งเทียนประกบกันเนี่ย เป็นอัน เป็นอะไรที่อันตรายมาก เพราะหน้างานจริงเนี่ย เมื่อผ่านการเทรดไม่รู้กี่ครั้งเนี่ยครับ มันต้องเขียนโค้ดเพื่อทดสอบ มันไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำที่โอกาสความแม่นยำของมัน ที่มันจะไปได้ อันนี้ในลักษณะสอง pattern นะครับ แบบเนี้ย แล้วพยากรณ์ว่าอีกวันมันจะขึ้นอย่างเงี้ย หน้างานจริงไม่ใช่นะ ไม่ต่างอะไรจากการโยนเหรียญเลย นี่เลยเป็นที่มาว่า แผ่นที่ทำมาเยอะๆเนี่ย มีเป็นร้อยๆอัน มี มีเป็นร้อยๆชื่อเรียก ถ้าจะจำไม่ ไม่ถึงยี่สิบ จริงๆไม่ถึงสิบห้าด้วยซ้ำนะครับ ที่เป็น pattern แท่งเทียนที่ ที่น่าจดจำ อ่า สยามควอนก็มีบอกมา ก็เข้าไปดูได้ อ่า อย่างที่ผมบอกครับ อ่า ถ้าเครื่องมือใน TradingView จะใส่อะไรก็พิมพ์เข้าไปนี่นะครับ Candlestick Pattern Identify นี่นะครับ ของ Repo สามสอง ตรงนี้ก็กดเข้าไป มันก็ มันก็ฟรี เนี่ย ท่านก็จะเห็นว่า โอ๊ย มันถูกตั้งชื่อได้หมดอะ แต่ไปไม่ไปอีกเรื่องหนึ่ง งานวิจัยของตัวมหาลัยก็มีนะครับ เรื่องแท่งเทียนก็ออกมาเหมือนกัน คือแท่งเทียนสองแท่งอ่ะ มัน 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 มันเหมือนโยนเหรียญครับ มันเหมือนโยนเหรียญ ดังนั้นที่ผมคุย ผมเลย ผมเลยแนะนำให้ใช้แท่งเทียนที่เป็น pattern สามแท่งขึ้นไป ห้าแท่งยิ่งดี มันก็จะเป็น pattern แบบนั้น แล้วมันก็จะเป็นระยะสั้นนะครับ เป็น pattern ของระยะสั้น อันนี้เป็นบทที่สิบสองนะครับ ที่ ที่เราสามารถสแกนหุ้น V-shape สามวันได้ ผ่านโปรแกรม eFin Stock Pickup แล้วก็สิ่งที่เราต้องการน่ะ เรา เราอยากได้แบบนี้ ถ้า pattern สามวัน ก็คือวันที่สาม วันที่สอง วันที่หนึ่งเนี่ย อันเนี้ยวันปัจจุบันเนี่ยวันที่หนึ่ง เห็นไหมครับ มันงัดขึ้นมา แล้วมีวันที่สองกวนประสาทชาวบ้านเขาหน่อยว่าทำทีเป็นลง ดังนั้นมันก็จะเป็นทรงนี้ขึ้นมาแบบนี้ อ่าจะเจอแบบนี้ก็มี แบบเป็น V แบบนี้นะครับ แต่ผมผมชอบแบบนี้มากกว่า เอาวันล่าสุดให้มันชนะชาวบ้านเข้ามา อันนี้ก็จะเป็นการทบทวน อี พี สิบสอง นะครับ ว่ามันสแกนได้นะ ก็มาที่ Analysis แล้วก็ V shape แล้วก็เพิ่มเรื่องของ Volume เพิ่ม สาม วันนี่ก็หยิบเข้าไปใส่ ส่วน Price per book value มากกว่าศูนย์อันนี้คืออะไรคือตัดพวก ดี ดับเบิลยู ออกไปจากการสแกนอ่ะเนื้อหาก็คือมี แปด อันที่ที่ควรจะทราบถ้าท่านจะมาสายแท่งเทียน รูปแบบแท่งเทียนที่พอไว้ใจแล้วก็สแกนได้อ่าที่สแกนมา สาม อันแล้วเราเจอเออแบบเนี้ยโอเค อันเนี้ยเราเรียกว่า three outside up อันแรกมันแดงก่อน แล้วก็เจอ engulfing มา แล้วก็อีกอันหนึ่งเขียวขึ้นไปแบบนี้ แบบแรกนะครับ ก็จะมีคำอธิบายหมด อันเนี้ยผมเอามาจากเว็บของ อ่า investing ครับ รูปแบบที่สอง อันเนี้ยเราเรียกว่า abandon baby bullish ก็คือวันจันทร์อ่ะมันลง อ่า ที่ผมอธิบายเป็นจันทร์อังคารพุธมันให้เห็นง่ายนะครับ แต่มันไม่จำเป็นต้องเกิดวันจันทร์เสมอ แต่อันนี้เราอธิบายว่ากรณีจันทร์อังคารพุธ จันทร์ลง อังคารนี่หนักเลยลงลงให้เขาด่าจากวันจันทร์นะครับ แต่ไม่ลงแรง เออลงแรงแต่หยุดตัวเองตรงนั้นนะหยุดหยุดตัวเองไว้ข้างล่าง แล้วก็วันพุธก็ค่อยงัดขึ้นมา แบบนี้ abandon baby bullish ท่านไหนไม่ทันก็มันเป็นวิดีโอนะครับ กลับมาดูซ้ำได้ ต่อมา pattern ที่สามวันจันทร์ลงให้เขาด่านะครับ อังคารก็ลงให้เขาด่าแต่เบรกไว้ วันพุธก็งัดขึ้นมา แบบนี้ อันนี้ Morning Doji Star เห็นไหมครับว่าเราเราอยากได้แบบ V shape แนวๆนี้แต่ Morning Doji Star มันเป็นคล้ายๆแบบนี้เนาะอ่าอาจจะเป็นแบบนี้ด้วยซ้ำเนี่ย อย่างน้อยมันก็งัดขึ้นมาได้ ที่สำคัญนะครับ อ่า volume ต้องมา อันนี้ Morning Star แบบที่สี่ จันทร์ลงไป อังคารก็ลงไปข้างล่างให้เขาด่าและแถมยังลงซ้ำอีก พุธอย่างดีที่งัดขึ้นมา ต่อมา อันเนี้ยถ้าเป็นเซตของ investing อ่ะมันจะมีห้าอัน อันนี้เราเรียกว่า three inside up จันทร์ลงมาให้เขาด่าอังคาร ไปอยู่ตรงกลาง แท่งเทียนของจันทร์แล้วก็พุธก็ขึ้นไป แบบนี้ อันนี้เขียนว่าห้า slash ห้าใช่ไหม อ่าจริงๆ ตัวนี้มันเป็นของ investing นะครับ เว็บ investing ที่เขาก็เอามาจากตำราต่างๆอยู่ดี ทางฝากฝั่งของบูกาสกี้ก็ ก็ทำมา นี่ บูกาสกี้ก็มีอีกสามดังนั้นก็ท่องจำไปแปดพอ อย่างเงี้ย Three Line Strike Bearish นี่ขึ้นมาแบบนี้ ก็คือลงมาให้เขาด่าสามวันแล้วจู่ๆมีแท่งหนึ่ง แท่งเขียวอะกวาดสามวันนี้ อันนี้อันแรก อันนี้ก็คล้ายๆกันนะ Abandon Baby ลงมา สองวันให้เขาด่าแล้วก็กระโดดงัดขึ้นไป อ่า มันจะมี gap อยู่นะครับ ตรงนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Upside Tasuki Gap มันขึ้นไปนะ มันขึ้นไป ขึ้นไป อ้าว มีแท่งแดงนี่ แต่แท่งแดงอ่ะ มัน ลงมาไม่ถึงข้างล่างไงครับ ก็ยังมีโอกาสขึ้นไปอยู่ นี่ Upside Tasuki Gap ส่วนส่วนสีฟ้าเนี่ยผมผม blank ไว้ เพราะว่ามันเป็น bearish มันเป็นแบบขาลง เดี๋ยวเราค่อยคุยตอนอื่นครับ ก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด Price Pattern นะครับที่ ที่จะแนะนำ ให้จำ แต่ใครจะจำทั้งโปสเตอร์ติดฝาบ้านก็แล้วแต่นะแต่ แต่ก็ลองย้อนกลับไปดูงานวิจัยดูว่ามันมันเป็นยังไง ถ้าท่านจะจำจำทั้งร้อยอันนะ แต่ถ้าในการสอบ ในการใช้จริงอ่ะมีแค่เจ็ดแปดอันเท่านั้นครับ เราก็เอาทั้งหมดเนี่ยมา พวกเนี้ย แล้วอย่าลืมเอามาดูกับอะไรครับ เอามาดูกับ Ichimoku ไอ ที ซี พี แล้วก็เครื่องมืออื่นๆที่มีใน สิบสอง ตอนก่อน ก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับ ถ้าท่านใดดูวิดีโอนี้แล้วหาลิงก์ สิบสอง ตอนก่อนไม่เจอก็ เข้ามาทักใน inbox ได้ ก็เพจนี้แหละครับ Supapong Nilket เอ บี แอล Trading Research ต้องมี ติ๊กถูกด้วย ต่อมาเป็นการสแกนแท่งเทียน จริงๆที่เราคุยกันหมดเนี่ย มันสแกนได้หมด แล้วก็การสแกนนี้เนี่ย ผมเจอตั้งแต่ช่วงปีสองศูนย์สองสองสองมั้งครับ แล้วตอนที่เรากำลังจะอัปเดตเนี่ย ผมกลับไปที่เว็บ Investing อีกครั้ง ปรากฏว่าไม่มีสแกนแท่งเทียนในหุ้นไทยแล้วนะครับ ไม่มีแล้ว ก็ไม่แปลกครับ แต่ละโปรแกรมเข้าได้ลิขสิทธิ์เข้าได้ การโฟกัสลูกค้าอะไรมันมันต่างกัน ไม่มีก็คือไม่มี หรือว่าถ้าใครเข้าไปดูแล้วมันมีก็รบกวนแจ้งด้วยนะครับ แต่ผมใช้เวลาเป็นชั่วโมงในการคลิกปุ่มต่างๆ มันไม่มี ทุกทีถ้าเราเปลี่ยนเป็นไทยอย่างเงี้ย โอกาสเจอมันมี อันนี้เห็นไหม อ่า เนี่ย เป็นหุ้นไทยทั้งนั้น แต่ก็ไม่ต้องเสียใจอะไรครับ ก็ eFin ก็เลยเข้าใจ ก็เขาก็เพิ่มฟีเจอร์สแกนมา อันนี้น่าจะเป็นสไลด์ที่สำคัญที่สุดในบทนี้นะครับ อี พี สิบสาม เนี่ย eFin เลยให้สแกน pattern แท่งเทียนมา สอง รูปแบบ รูปแบบแรก highest week rise up previous แปลว่าราคา high ในสัปดาห์ปัจจุบันอ่ะ มันสูงกว่าสัปดาห์ก่อน ถ้าเป็นแท่งเทียนก็คือ แบบนี้ อ่ะ อันนี้สมมุติเป็นเทียนเขียวนะ มันก็ขึ้นมา อันนี้เป็นกราฟ week แต่ถ้าเรามองเป็นกราฟ day เนี่ย ทรงมันก็จะแบบสวยๆแบบนี้ นี่ขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเป็น day อันนี้ผมเหมาะให้บอกว่าเหมาะสำหรับการสแกนช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ เพราะว่าอะไรมันเป็นกราฟ week ไงครับ ถ้าสแกนในช่วงช่วงจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์อะผมไม่ทราบว่าผลลัพธ์มันออกมาเป็นยังไง แต่อันเนี้ยเหมาะกับศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก็ค่อยๆหาหุ้นที่ เฮ้ย week อ่า ราคา high ในสัปดาห์ปัจจุบันอ่ะมันสูงกว่าสัปดาห์ก่อน อันนี้เป็น type แรก ต่อมา type ที่สองครับ อ่า เดี๋ยวทำให้ดูแล้วกัน highest week rise previous อ่า เดี๋ยวเข้า เข้าตัว eFin นะ อ่า นี่ผมปิดไปก่อน มาที่สแกน total scan condition แล้วก็ปิดตรงนี้ ตรงนี้มันจะเป็นที่สแกนของ eFin เขาที่ติดมา วันนี้เรายังจะไม่ใช้ของเขา ที่เขามีตรงนี้นะครับ ก็ปิดไปก่อน อ่า แล้วเราก็ไปที่ price pattern มาที่ highest week rise up previous ตัวนี้ ก็ add add เข้าไป add เข้าไปเสร็จพอเราสแกนเนี่ย ปัญหาที่เราเจอคือมันยังมีพวก ดี ดับเบิลยู ใช่ไหมครับ มีอยู่ จำได้ไหมครับ ใส่ยังไง ลบ ดี ดับเบิลยู ออกไป Price per book value มากกว่าศูนย์ อ่ะก็สแกนกดสแกนอีก อ่ะ ดี ดับเบิลยู หายไปแล้ว ทีเนี้ย มันเหมือนว่าเราจะได้เลยนะ อ่ะก็หยิบมาวางแบบนี้หยิบมาวาง แต่สิ่งที่เราอยากได้อีกคืออะไรครับ บางทีเนี่ย เราอยากโฟกัสที่ volume ว่า เนี่ย เฮ้ย volume มันต้องเพิ่มขึ้นด้วยสิ แต่เนี้ยมันขึ้น แต่มัน volume มันลงอย่างเงี้ย volume มันลง ก็ไปเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือ analysis volume increase นี่ครับ เราจะเพิ่มเงื่อนไขเข้าไปว่า ราคา อ่า ตัว ตัวราคาสัปดาห์นี้มากกว่าสัปดาห์ก่อน และ volume สามวันนี้มันควรจะเพิ่มขึ้นด้วยนะ นี่ก็กดสแกนเข้าไป เห็นไหมครับ ก็จะได้พวกนี้เข้ามา ท่านก็ลองลองไปดูได้ อ่า อันนี้เป็นอันแรกนะครับ อันนี้เป็นอันแรก อ่า เห็นไหม ประมาณนี้ type สอง อันนี้เป็นราคา high เพิ่มขึ้นสามวันต่อเนื่อง ทรงก็เป็นแบบนี้ ก็เห็นไหมครับ high high เพิ่มขึ้นสามวันต่อเนื่อง จัดทรงดีๆ มันก็เหมือน T White Soldier นั่นเอง แต่จะมากจะน้อยอีกเรื่องหนึ่งนะครับ มันอาจจะไม่ใช่แบบแท่งเขียวปั้งปั้งปั้งสามแท่งอย่างเงี้ย มันก็ไม่ไม่ใช่ มันอาจจะไม่เจอแท่งเขียวเขียวยาวสามแท่งอะไรขนาดนั้นก็ได้ อ่าลองมาสแกนดูกัน มาที่ condition แล้วก็ตัวนี้ผมจะขออนุญาตเปลี่ยน อ่า เป็นสามแท่งใช่ไหมครับ เนี่ย high price rising for three days นี่นะครับ เนี่ยก็เข้าไปแก้ไป นี่ ที่เราต้องการจะเห็นก็คือราคาหุ้นมี high สูงกว่าเดิมสามวัน เอา ดี ดับเบิลยู ออกไปนี่ price per book value มากกว่าศูนย์คือการเอา ดี ดับเบิลยู ออกไปจากการสแกน แล้วก็ volume increase ก็คือทั้งสามวันเนี้ย volume มันเพิ่มขึ้นด้วย อ่าก็ได้ประมาณเนี้ย นี่ก็ท่านก็ดูครับว่า เออทรงมัน ทรงมันเป็นยังไงมัน มันล้อไปกับ หุ้นที่ยัง ไม่เกิดเทรนด์ไกลเกินไปไหมท่านก็ลอง หยิบมาวางดู ทีนี้ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ว่าจะเล่นหุ้นเล็กหุ้นใหญ่หุ้นกลาง อย่างไร อ่าอย่างเช่นตัว วอลลิกอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ได้ชี้นำอะไรนะครับ อันนี้เป็นกรณีศึกษาว่าเราสแกนมาแล้วเราเจอพอดีอย่างเงี้ย อันเนี้ยเพิ่งชนะ ชนะอ่าตัวอิชิโมกุ Day ใช่ไหมครับ volume มาอ่ะ พอย้อนไปเมื่อสิบ สิบสองตอนก่อนอ่ะ ผมก็เตือนว่า ดู week ด้วยเห็นไหมอ่าว่า week มันสวยไหมอ่า week ก็ยังอยู่ใต้อยู่แบบเนี้ย ดังนั้นถ้ามันจะขึ้นอ่ะ มันก็จะเป็นการขึ้นที่ กราฟ day เขาลุยอย่างเดียว กราฟ week ไม่ได้มารับรู้อะไรด้วยนะครับ ถ้า ถ้าทรงเป็นแบบ multi time frame analysis ผมไม่ได้บอกว่าชอบไม่ชอบนะ ถ้าทฤษฎี multi time frame analysis ก็คือ ราคามันก็ควรจะอย่างน้อยมันก็ควรจะอยู่เหนือ เหนือ week ด้วยนะครับ เหนือ Ichimoku week ด้วย ก็ไม่ได้ชี้นำราคาอะไรนะครับ ท่านก็ลองเอาไปดูว่าบางท่าน บางท่านก็ไม่แคร์นะ บางท่านก็ไม่แคร์ week ฉันเอาเอา day ซัดเลย เพราะว่าเนี่ยเห็นไหม volume มันมาอะไรเงี้ย ก็เป็นมุมมองที่ต่างกันไป สรุปลักษณะแท่งเทียนอีกทีนะครับ ที่พอไว้ใจได้อีกครั้งแล้วก็ห้ามลืม ต้องเอามาดูกับ Momentum Blueprint สิบสอง ตอนก่อนด้วยนะครับ อันแรกเป็นแบบนี้ ที่ outside up อันที่สอง เป็น Abandon Baby Bullish อันที่สามเป็น Morning Doji Star อันที่สี่เป็น Morning Star อ่าอันที่ห้าเป็น Three Inside Up ซึ่งมันอยู่ที่เราสแกนเนี่ยแหละ เราเราไม่สามารถคีย์สแกนได้ว่าเราเราอยากได้pattern ไหน แต่ การที่เราสแกน eFin น่ะที่เราสามารถสแกนในรูปแบบของ V-shape ได้อะ ตั้งแต่ อี พี สิบสอง ไปจนถึง อี พี สิบสามอ่ะ มันจะทำให้เราเจอรูปแบบแท่งเทียนที่ เนี่ยแหละแปด เจ็ดแปดอันเนี้ยแหละ มันมันหนีไม่พ้นนะครับ ว่ายังไงมันก็ต้องเจอ แต่เราไม่รู้ว่าเราจะสแกนได้ในรูปแบบไหน แต่ถ้าท่านบอกว่าท่านอยากจะสแกน Three Inside Up ให้มันได้แบบเนี้ยก็ ก็ต้องเขียนโค้ดเอานะครับ เขียนเขียนใน AmiBroker เขียนใน Python เขียนในอ่า TradingView เอา ก็เป็นจบบทนี้นะครับ จะยาวหน่อย ยังไงก็ฝากเรื่องคลาสตัว Online Class and Community ไว้นะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถลองเข้าไปดูรายละเอียดคลาสรีวิวคลาสได้นะครับ นักเรียนเรามีเป็นเป็นร้อยคนเลยสำหรับตัว เอ บี แอล Trading Research ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็พบกันตอนหน้านะครับ ตอนวันนี้ยาวหน่อย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ